สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาแชร์โมเดลกันอีกวันหนึ่งนะครับโมเดลที่จะแชร์ก็เป็น Armchair ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่แนบไว้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้โมเดลมาในโฟลเดอร์ในลักษณะดังนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมคลิกด้านหลังของชื่อ Copy Path ไว้นะครับ กดไฟล์นะครับ Import และ Merge ต้นฉบับเป็นโคโรนาเมื่อกี้นะครับแวบๆถ้าสังเกตเห็น เดี๋ยวเราจะแปลงเป็น Vray เพราะซีนนี้ผมเขียนออกแบบร้านเสริมสวยแล้วใช้ Vray นะครับ โอเค ผมอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วนะครับ ก็กดเข้าไป ถ้ายังไม่อยู่ในโฟลเดอร์ก็ paste ลากเข้าไปนะครับ แต่ว่าคลิกเข้าไปที่โมเดลนี้เป็นกรุ๊ปอยู่แล้วนะครับ เป็นกรุ๊ปอยู่แล้วเราคลิกที่โมเดล คลิกที่ชื่อนะครับ แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นก็ถ้ามีชื่อซ้ำก็ apply auto rename นะครับ โมเดลก็จะเข้าไป apply auto rename auto merge rename นะครับ หลังจากนั้นโมเดลก็จะโหลดเข้าไปในงาน อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่งเพราะโมเดลค่อนข้างมีเนื้อที่ละเอียด หลังจากนั้นเนี่ยโหดีผม merge โมเดลเข้าไปแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่สนใจตัวนี้นะครับ กดปุ่ม align to วัตถุอะไรบางอย่างในซีนก็ได้เราไม่ต้องคลิกใดๆในหน้าจอนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ แล้วก็เป็น x กับ y แต่เราไม่ต้องใช้ z นะครับ เราไม่ต้องใช้ z โอเค ผมขออนุญาตลบตัวนี้ไปก่อน แล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด W เลื่อนโมเดลมา ตัวนี้จะเป็นโมเดลผิดสเกลอยู่แล้วนะครับ เพราะคนละหน่วย unit กันไปที่เขียน box นะครับ สร้างบล็อกขึ้นมาจากพื้น แล้วก็ดึงให้สูงประมาณสัก 40 เซนนะครับ เพราะว่า armchair ก็สูงประมาณ 40 เซน แล้วก็ใช้ height แก้เป็น 0.4 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาทิ้งนะครับ แล้วคลิกไปที่โมเดลเรากด R แล้วคลิกที่สเกลตรงกลางเพื่อขยายนะครับ แล้วกด W เพื่อดึงโมเดลให้สูงขึ้นมาตามตำแหน่งที่เราต้องการ สังเกตว่าเขาจะจมไว้ที่พื้นไหม ถ้ายังไม่ได้กด R อีกครั้งหนึ่งดึงตรงกลางนะครับ กด W กด R อีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่งน่าจะเสร็จแล้ว ก็จะได้ armchair ระยะดังนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเป็นโคโรนาเพื่อนๆก็เอาไปใช้งานแล้ว render ได้เลย แต่เราต้อง fix map ก่อนนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่เคยใช้ อันนี้จะมีวิธีการ align to floor อีกง่ายๆอีกอันนึงนะครับ กดไปที่โมเดล กด align นะครับ ไปที่ floor นะครับ ก็ใช้ minimum z นะครับ แล้วก็ maximum ของ floor ก็จะวางที่พื้นติดพอดีเป๊ะ ถ้าแล้วเรามา fix map กันหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าใช้เป็น Corona ก็ render เลยแล้วทำข้ามขั้นตอนนี้ไปเลย ถ้าไม่ใช่ก็คลิกขวานะครับ Vray Scene Converter ให้ Material กลายเป็น Vray ครั้งหนึ่ง Convert ก็จะค้างสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บ map ไว้นะครับ ไปที่โฟลเดอร์ map คลิกข้างหลังชื่อ copy เหมือนเดิม รอให้ตัว convert เสร็จนะครับ หลังจากนั้นไปที่โลโก้ หรือกด Shift T ก็ได้นะครับ Shift กับ T ครับ Reference หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ Reference Asset Tagging หรือ Shift T นั่นเอง ก็กด refresh ทีหนึ่งก็จะมี material ที่เข้ามาแล้วก็หลุดอยู่นะครับ ก็เป็นอยู่ในเซตนี้นะครับ อยู่ในเซตของตัวที่ดาวน์โหลดมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าไหนขึ้น missing ก็กด คลิกซ้ายนะครับ กด Shift ค้างไว้ไปถึงอันที่ missing นะครับ แล้วคลิกขวานะครับ set path ให้เขาใหม่ แล้วกดโอเค เท่านี้นะครับ กด refresh ให้ดูให้แน่ใจว่าไม่มีอะไร missing คราวนี้เราก็มา test ได้เลย เพราะตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็น Vray แล้ว ผมจะกด P กด Z เพื่อจะซูมไปที่ armchair ตัวนี้นะครับ ใกล้ๆ เพื่อจะ render ว่า armchair ตัวนี้จะสวยงามไหมเข้ากับซีนงานที่เราตั้งไว้ไหมนะครับ แล้วก็มา render setup นะครับ อันนี้ผมจะใช้ Vray ตอนนี้ผมตั้งพอดีเราตั้ง scene auto save ไว้ผมยกเลิกก่อน แล้วก็ ผมจะเปลี่ยน ratio ตรงนี้ให้เป็น 1 นะครับ อันนี้ผมจะไม่ render นะครับ แต่ต้องการล็อก ratio อันนี้ 1,200 แล้วกันกันพลาดนะครับ แล้วก็ ที่ Vray นะครับ จะมีวิธีการ render ที่จะเพิ่มสอนเทคนิคก็คือการ render เฉพาะตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือสามารถ render mask ได้ ก็คือจะ render ได้เฉพาะตัวนี้ แล้วตัวอื่นก็จะไม่ render จะช่วยให้งานเรา render test model ต่างๆ ได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค เราเลือก render เป็นแบบ select ก็ได้นะครับ ดังนั้นเปิด render Vray IR มานะครับ Password ตัวแรกคือตัว B นะครับ B boy โอเค มีการตั้ง 360 องศาไว้ผมไปปิดก่อนนะครับ Password ตัวแรกคือตัว B boy นะครับ แล้วก็ password ตัวที่ 2 ต่อเลยแล้วกันก็คือตัว C cat mail ครับ C cat mail อันนี้ปิดซะ โอเค เรามา test กันอีกทีหนึ่ง นะครับ แล้วเราก็เดิม เปลี่ยนเป็นโหมด select ดูให้แน่ใจ select ก็เปลี่ยนเป็น IR สังเกตว่าโมเดลก็จะ render อยู่ใน scene เลยนะครับ แล้วก็ render เฉพาะตัว armchair ตัวนี้เข้ามาเท่านั้น นะครับ เราย่อให้เล็กนิดนึง โอเค ผมหยุด IR ก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะไปเอาเข้ามาในกล้อง เพราะว่ามีการตั้งกล้อง Vray Physical Camera ไว้นะครับ โอเคก็คือเป็นกล้องนี้ นะครับ แล้วก็จะ render เพราะว่ามีการปรับค่าแสงรอไว้อยู่ไปที่ Start IR พาสเวิร์ดตัวที่ 3 นะครับ คือตัว ddoc นะครับ เพื่อจะเปิดไฟล์นี้ไปใช้งาน เอาละ โอเค ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อกี้มีการปรับสภาพแสงไว้นะครับ ผมจะกด ไปที่มุมกล้องนะครับ แล้วก็เลื่อนซูมเข้าไปดูที่ตัวนี้ ในแบบ real time กันนะครับ Shift F นิดนึงนะครับ จะได้เห็นเฟรมหน้าจอให้ตรงกับที่เรา render test หลังจากนั้นก็ พาสเวิร์ดตัวสุดท้ายก่อนเลยนะครับ คือตัว a n mod นะครับ พาสเวิร์ดตัวสุดท้ายคือตัว a n mod นะครับ ตัว a n mod นะครับ เอาละ ครบแล้ว ทีนี้เราก็ลอง render แบบไม่ต้อง mask นะครับ หยุด IR ก่อนนะครับ ผมจะใช้มุมกล้องนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนจาก select ให้เป็น none แล้วก็ใช้ IR เหมือนเดิม โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆได้เอาไปโหลดเอาไปใช้งานกันนะครับ แล้วก็ถ้ายังไงก็ฝากติดตามเว็บเพจแล้วก็ ตัว YouTube Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เนี่ยก็ปล่อยให้มัน test ไปอย่างนี้ไปเลยแล้วกัน อันนี้เราก็สามารถเพิ่มเติมก็คือเราสามารถปรับ exposure ได้ถ้าในกรณีต้องการโชว์เฉพาะ ตัวเฟอร์นิเจอร์ให้ลอยนะครับ แล้วแต่คนแต่ละคนแต่ละเทคนิคว่าจะชอบแบบไหนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ